มันตกสภาพเนี้ยคือยับทั้งคันทั้งลำเลย คิดว่าค่าใช้จ่ายมันน่าจะแบบเยอะ ถ้ารวมเป็นเงินก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 500,000 เราเหมือนกับว่าเก็บเงินที่ไปรับจ้างมาค่ะ เอาไว้ซ่อมโดรน มีอาชีพเกษตรกรรมค่ะ
รับจ้างบินโดรนทั้งฉีดยาหว่านปุ๋ยครับ จากลำแรกมาก็ 2 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนใช้ T20 ครับ พอมี T40 มา เราก็ต้องเอากับเขาสักหน่อยครับ
มันได้ผลดีกว่าทำเองด้วย ประหยัดเวลาด้วย ประหยัดยาประหยัดปุ๋ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุนแรง
เราเป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้าอยู่แล้วครับ ทีมงานทีมช่างสามารถมาซ่อมมาแก้ไขให้เราได้ อีกอย่างก็คือคูโบต้าเขามีประกันภัยชั้นหนึ่งเขาก็แถมให้ตั้งแต่ลำแรกเลยครับลำ2ลำ3ก็มีประกันชั้นหนึ่งให้เหมือนกันครับ ก็ต้องเลือกคูโบต้าครับ
ตั้งแต่ใช้โดรนการเกษตรมานะคะ ตกประมาณ 6-7 ครั้งได้แล้วค่ะ ถ้ารวมเป็นเงินก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 500,000 สามารถแบบว่าซื้อโดรนได้อีกลำหนึ่งเลย ถ้าอย่างเราไม่มีประกันภัยใช่ไหมคะ เราเหมือนกับว่าเก็บเงินที่ไปรับจ้างมาค่ะ เอาไว้ซ่อมโดรน
มันเคยตกมาครั้งหนึ่ง
ตกใจแล้วก็โมโหนิดนึงแบบไปขับยังไงทำไมไม่ดูแบบว่าแบบมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ มันตกสภาพเนี้ยคือยับทั้งคันทั้งลำเลยไหนจะมอเตอร์จมน้ำใบพัดแตกคิดว่าค่าใช้จ่ายมันน่าจะแบบเยอะ
แต่พอเราไปหาช่างแล้วช่างเขาบอกว่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งเราก็อุ่นใจครับว่าเราจะต้องไม่เสียมาก <laughs>
บินโดรนก็คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เรารับความเสี่ยงที่จะซ่อมเองไม่ไหวแน่นอน การมีประกันภัยมันก็ช่วยเราได้แบบเยอะมากค่ะ เยอะ เสียค่าเอ็กเซไป 7,000 ที่เหลือประกันเขาก็รับหมดเลย ซื้อโดรนการเกษตรจากคูโบต้าครบครันอุ่นใจมากกว่าค่ะ ถ้าจะซื้อโดรนการเกษตรลำต่อไปก็ต้องคูโบต้าเนี่ยแหละเนาะพ่อ
ต้องคูโบต้าอยู่แล้ว
<laughs>